<laughs> ชอบกันใหญ่เลยขนาดปิดคลิปแล้วนะเนี่ย ปิดคลิปแล้วแน่ๆ <laughs> อ่ะโดดโชว์เพื่อนๆอีกนิดนึงแล้วโดดโชว์เพื่อนๆอีกนิดนึง แล้ว อ๋องี้เหรออ๋องี้เหรอ
ถ้าลงไปกินน้ำก่อน
เออเหนื่อยแล้วนะลูก โอเค
คนง่ายเลย
โคตรง่ายเลยเหรอเล่นเป็นแล้วนี่อ่ะให้เพื่อนๆไปซื้อนะ โอเคไป มาตรงนี้ปุ๊บเราก็กระโดดกลับไปนะ ฮะลูกเหนื่อย แล้วก็มาจับเวลาว่ากี่นาทีนะรอนะรอนะลูกนะเชียร์นะแบบเนยเนยสู้ๆนะลูกอ่ะเนยมาเลย เนยเนยชูชูเนยเนยชูชูเนยเนยชูชูหล่นไม่เป็นไรขึ้นใหม่ได้เร็วเนยเนยชูชูเนยเนย เนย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 ชูชูเนยเนยชูชูเร็วเร็วเนยเนยชูชูเนยเนย เนยเนยชูชูเนยเนยชูอ่ะมาหนึ่งนาทีโอ้โหอันนี้อัตรานิ้วนะอันนิ้วมาเลย อันเนยนิ้วสู้ชู เร็วเร็ว เนยนิ้วเร็ว เนยนิ้วเร็วเร็ว เนยนิ้ว เนยนิ้วเร็วเร็ว เอออ้อมอ้อมอ้อมเร็วเอออ้อมแล้วเออเออเร็วเย้โหนิ้วนิ้วเร็วมากเลยอ่ะ นิ้วเร็วมากอ่ะเดี๋ยวนี้ตาคิมเดี๋ยวตาคิมนะเชียร์คิมนะมาอ่ะคิมจู้จู้คิม คิมจู้จู้เร็วเร็วเร็วไม่ต้องไปจับแล้วโดดเร็วเร็วเดี๋ยวแพ้เขา เร็ว เร็วคิมจู้จู้ คิมจู้จู้ คิมจู้จู้ วันนี้จะชนะไหมเนี่ยคิมเร็วเร็ว คิมเร็วๆพอหัวเราะจนท้องแข็งแล้วเนี่ยอากาศกลับ
เกมโตโต
เร็ว
กลับเลยกลับ
เร็วกลับเร็วกลับเร็ว เร็วคิมสู้สู้เร็วเร็ว คิมเร็วเขาแซงแล้วเร็วเร็วเร็ว คิม เร็วเร็วเร็วเขาไปถึงนู่นแล้วนู่นเขาไปสองสามรอบแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
โตโต
คิมคิมสู้สู้ คิมสู้สู้ คิมสู้สู้คิม เย่ โอเคนะอันอันใหญ่เนาะอันใหญ่เนี่ยคิมแล้วอันใหญ่เนี่ย
นายจ้ะ
ไปเพราะให้เพื่อนๆหาซื้อได้เนาะ ออกกำลังกายใช่ไหม
แข่งกันแข่งกัน
อ่ะมามากระโดดมาเลยปิดคลิปแล้วเร็วกระโดดมาพร้อมกันเดี๋ยวกระโดดพร้อมกันกระโดดพร้อมกันอ่ะกลับไปรอเพื่อพี่เนยเอ่อกลับไปรอก่อนอ่าให้พี่นิวพี่นิวหลบน้องหน่อย พี่นิวหลบน้องหน่อย อ่ามาเลยมาเลย มาเลยเร็วมาเร็วโดดมาเลยโดดมาเลยโดดมาหาพ่อแล้วเดี๋ยว <laughs> พี่นิวเดี๋ยวพี่พี่คิมเร็วๆคิมเร็วๆก็มาถึงแล้วกระโดดสิลูกกระโดดกระโดดโชว์หน่อยกระโดดโชว์เพื่อนแล้วปิดคลิปแล้วเออกระโดดจึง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 โอเค ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบไหมชอบเปล่าวันนี้ ออกเหงื่อป่ะโอเคให้พาเพื่อนๆไปหาซื้อได้นะป่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วเคมบ๊ายบายโอ้โห
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย